น้องบ่เห็นกันหลายมื้อหลายเว้นเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาตักแบบลูเบอร์รี่เนาะพี่น้อง ตักใกล้ๆหนทางจ้ะเสียงรถแล่น มาตักแล้วก็ร่อนแบจ้ะบลูเบอร์รี่เนาะพุ่นน่ะร่อนแล้วงามงามพี่น้องพุ่นน่ะพนักงานร่อนเฮา นี่นี่ตอนบ่ทันร่อนเลยจ้ะเด้อ อันนี้ตอนไม่ทันได้ร่อนจ้ะ มันจะเป็นจังซี่นี่ นี่เวลาร่อนนะก็มันจะเจ็บออกจังซี่จ้ะ ให้ผู้ไปกินแบบที่ว่ากินแซ่บๆเลยจ้ะเนี่ย พอดีเพิ่นสั่งแบบสิบเอ่อสั่งบลูเบอร์รี่สิบกิโลจ้ะสิบกิโลก็เลย ให้น้องเพิ่น ตักมื้อนี้เก่งแฮง สิบกิโลประมาณเงินห้าร้อยจ้ะพี่น้องห้าร้อยโครนเนาะ อาตีเป็นเงินไทยก็สิ พันกว่าบาทบ่ พันกว่าจ้ะ เกือบสองพันบาทพุ่นเด้อนี่เด้อ หาชิวๆจ้ะ หล่อนแล้วเขาก็เทลงสั่นจ้ะ เทลงใส่นี่เนาะ บ่ได้หายไปใส่ได้จ้ะเด้อ บ่มีเวลาสิเฮ็ดคลิปจ้ะพี่น้อง อยู่ในป่าเขาลำเนาไพร มาเล่นป่าคือเก่าละยายโสก็เด้ มาเล่นป่าเหมือนเดิมจ้ะ คืออัน สิไปขายส่งโรงงานเพิ่นเนาะจ้ะเนาะนี่ อันนี้สิไปขายส่งโรงงานเพิ่น ทั้งแยกน้ำทั้งอ่า ร่อนน้ำจังซี่นะ หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยงามงามเด้อจ้ะบลูเบอร์รี่ปีนี้